สวัสดีครับพัมคินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างนะครับวันนี้นะครับเราจะมีสินค้าใหม่มาแนะนำนะครับเป็นกรรไกรตัดกิ่งนะครับรุ่น Infinity นะครับของพัมคิน packaging นะครับด้านนอกเนี่ย นะครับของกล่องเนี่ยเราบอกวิธีใช้นะครับกับสเปคสินค้านะครับให้ ลูกค้าได้ดูครบถ้วนเลยนะครับกล่องอันนี้เป็นกล่อง BMC นะครับแข็งแรงนะครับทนทานนะครับเปิดออกมานะครับเปิดออกมาท่านจะเห็นว่า นะครับกรรไกรที่เรามีให้นะครับ อันนี้คือกรรไกรต้องบอกว่ากรรไกรตัดกิ่งของพัมคินนะครับรุ่นนี้เป็นเครื่องเปล่านะครับถ้าลูกค้ามีแบตอยู่แล้วนะครับก็สามารถใช้แบตได้ทั้งรุ่น P20 นะครับกับ E20 แบตเตอรี่นะครับ E20 กับ P20 เนี่ย แตกต่างกันที่ตัวชาร์จแบตนะครับตัวชาร์จแบตจะไม่เหมือนกันนะครับถ้าลูกค้ามีแบตเตอรี่ E20 ที่ใช้กับเครื่องฉีดน้ำพัมคินก็สามารถใช้แบตเตอรี่อันนี้ใช้กับกรรไกรตัดกิ่งนะครับของพัมคินได้อันที่2ที่แถมมานะครับจะเป็นคู่มือวิธีการใช้งานนะครับพร้อม ใบรับประกัน3นะครับเราจะมี6เหลี่ยมนะครับแถมให้2อันนะครับน้ำยาหล่อลื่นนะครับกับบล็อกนะครับเอาไว้สำหรับถอดนะครับถอดตัวปากออกมารับได้เรามาดูสเปคกัน วัสดุใบมีดนะครับเราทำจาก SK นะครับ SK5 นะครับให้ความคมนะครับใบมีดที่แข็งแรงการใช้งานต่อเนื่องเนี่ยเราสามารถตัดได้ถึง 1,470 ครั้งนะครับด้วยที่เราทดสอบกับแบตเตอรี่ที่เป็น 2 แอมป์เราสามารถปรับระดับความอ้าของใบมีดได้ 2 ระดับนะครับระดับแรกคือ 35 มิล อันดับที่ 2 เห็นไหมครับก็จะอ้าที่ 20 มิลปกติเนี่ยกรรไกรตัดกิ่งในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยมันไม่สามารถปรับนะครับระดับความอ้าของปากได้นะครับแต่ของพัมคินรุ่น Infinity อันนี้นะครับเราสามารถปรับระดับความอ้าของปากได้แล้วแต่ชิ้นงานที่ลูกค้าใช้กรรไกรตัดกิ่งของพัมคินนะครับรุ่นนี้เนี่ยเรามีระบบ safe mode นะครับ safe mode เราทำยังไงนะครับมาดูกันนะครับเรากดเห็นไหมครับค้างไว้ นะครับพอกดค้างไว้มันจะมีเสียงเตือน2ครั้งนะครับเราก็สามารถถอด ปล่อยไกปืนเห็นไหมครับปากมันก็จะงับนะครับแล้วเราก็สามารถนะครับถอดแบตเตอรี่ออกได้เลยนะครับเมื่อเราใช้งาน นะครับ คุณกด เปิดสวิตช์ นะครับ ก็จะดัง 2 ครั้ง แล้วก็กดปากย้ำ นะครับ แต่ถ้าเรานะครับไม่มีระบบ safe mode เห็นไหมครับว่าใบมีดมันจะอ้าตลอดเวลานะครับ มันก็เป็นอันตรายนะครับ จากการจัดเก็บจากการใช้งานนะครับ เราสามารถตัด กิ่งไม้นะครับที่เป็นไม้สดนะครับ ไม้แห้งก็ได้นะครับ ไม้แห้งก็ได้ การรับประกันนะครับ เรารับประกันมอเตอร์นะครับ 12 เดือน ถ้าลูกค้าลงทะเบียนออนไลน์นะครับ เราเพิ่มให้อีก 60 วันในการรับประกัน ลูกค้าท่านใดนะครับต้องการลงทะเบียนออนไลน์นะครับ สามารถลงทะเบียนได้ที่ www.warranty.pumpkin.co.th สนใจสินค้านะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Pumpkin Corner ร้านตัวแทนจำหน่าย Modern Trade ที่มีโลโก้ Pumpkin นะครับ ติดตามข่าวสารได้ทางโซเชียลมีเดีย นะครับ @pumpkin2 Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง สวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร พัมคิน ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง